ประชาธิปไตยในระบบสภาเนี่ยนายกต้องให้ความสำคัญกับการตรวจสอบของสภาอย่าว่าแต่เรื่องของญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยนะกระทู้ถามสด กระทู้ถามทั่วไปเนี่ยผมก็ไปตอบเกือบจะทุกโอกาสมันเป็นตัวที่ทำให้คนที่มาจากระบบสภาและมีอำนาจบริหารสูงสุดเนี่ยไม่ลุแก่อำนาจ
ขาดความรู้ความสามารถขาดความเป็นผู้นำ
ยิ่งจั่วหัวแรงเท่าไหร่ เป็นภาระของฝ่ายค้านมากเท่านั้นครั้งนี้ก็เป็นบททดสอบสำคัญของฝ่ายค้าน ไม่แพ้การเป็นบททดสอบ รัฐบาลและก็นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีเนี่ย เอาเรื่องบิดาเข้ามาเกี่ยวพัน
ไอ้ประเด็นเรื่องการครอบงำเนี่ยหากคนที่มาใช้อำนาจจริง ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย มันเป็นอันตรายกับบ้านเมืองเพราะบุคคลข้างนอกนั้นเนี่ยไม่ได้มีความรับผิดชอบตามกฎหมาย การอภิปรายเนี่ยไปพูดถึงบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงไม่ได้เลยเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นประชาชน ผมฟังอภิปรายแล้วผมจะรู้เรื่องไหมข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงแต่ถ้าไปใส่ร้ายไม่ได้